สวัสดีค่ะ ก็มีหลายคนนะคะที่ถามเข้ามาว่า หลงลับแลที่เราซื้อไปเมื่อไหร่นะจะกินได้ วันนี้เรามีวิธีสังเกตนะคะ ง่ายๆ 3 ขั้นตอนนะคะ มาอธิบายกันว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะสุกแล้วแล้วกินได้ ไปชมกันค่ะ
คราวนี้ก็มาถึงวิธีการสังเกตนะคะ จุดแรกก็คือสังเกตจากกลิ่นนะคะ กลิ่นที่รับประทานได้จะมีกลิ่นหอมโชยๆออกมานะคะ จุดที่2นะคะ ดูจากขั้วปิงค่ะ ลูกที่รับประทานได้ขั้วปิงนะคะ จะหลุดออกไปแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใครต้องการทานหลงลับแลที่ยังห่ามๆอยู่ เนื้อยังแข็งอยู่นะคะ แค่ขั้วปิงตรงนี้เริ่มเผยอขึ้นมายังไม่ทันหลุดออกไปแบบนี้นะคะ ก็รับประทานได้แล้วค่ะ สำหรับหลงลับแลนะคะ ถ้ายังเป็นขั้วปิงที่แน่นเหนียวแบบนี้แสดงว่ายังไม่พร้อมรับประทานนะคะ ก็เก็บเอาไว้ก่อนเนาะ ต่อไปจุดที่สังเกตต่อไปนะคะ ฟังจากเสียงค่ะ ลูกที่สุกรับประทานได้กับลูกที่ยังรับประทานไม่ได้นะคะ เสียงจะต่างกันก็คือ ลูกนี้เวลาเคาะแล้วเสียงจะเหมือนมีโป่งๆนะคะ ลูกนี้เวลาฟังเสียงเคาะแล้วนะคะ จะเป็นเสียงตันๆนะคะ ลองมาฟังเสียงค่ะค่ะ คราวนี้ลองมาฟังตีสลับกันนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินทุเรียนหลงลับแลที่หอมหวานเนื้อละเอียดเหนียวนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ